สวัสดีครับ ผู้ใหญ่นวนสวนบ้านเก่าและแม่หนูจัดให้ชุมพงศ์ วันนี้ซื้อหวยยังครับ ถ้าซื้อหวยแล้วเนี่ย ถูกรางวัลหรือเปล่าครับ ถ้าถูกรางวัลนะครับ ก็มาขึ้นลอตเตอรี่ที่ ธ.ก.ส. นะครับ ธ.ก.ส. มีบริการตั้งแต่ 1 มีนา 63 มาแล้วนะครับ ธ.ก.ส. รับขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตั้งแต่ 1 มีนา 63 2563 นะครับ ค่าธรรมเนียมแค่ 1% นะ ก็ถูกกว่าร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็ขึ้นเงินรางวัลได้ที่ ธ.ก.ส. ทุกสาขานะครับ ถูกลอตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวนะครับ รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 นะครับ รางวัลที่ 5 รางวัลที่ 4 3 2 นะครับ ยกเว้นอยู่รางวัลเดียวนะครับ คือรางวัลที่ 1 นะครับ ผู้ขอขึ้นรางวัลจะต้องชำระค่าธรรมเนียมร้อยละ 1 ของมูลค่าเงินรางวัล และชำระอากรแสดงร้อยละ 0.5 หรือภาษีเงินได้ ณ ที่จ่ายร้อยละ 1 ของมูลค่าเงินรางวัลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล สลากการกุศลตามกฎหมายเท่านั้นนะครับนะ หวยบนดิน หวยใต้ดินอะไรนี่ไม่เอานะครับเนาะ ก็เอาแค่สลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นสลากปกติธรรมดากับสลากการกุศลนะครับ ขึ้นรางวัลงวดปัจจุบันทุกรางวัลนะครับ ยกเว้นนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ เงื่อนไขอื่นๆ ไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ มันมีวงเล็บบอกว่าไม่จ่ายรางวัลย้อนงวดนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ถ้าถูกรางวัลงวดนี้ก็เอาไปขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นบริการดีๆ จาก ธ.ก.ส. นะครับ สงสัยนะครับ สงสัยก็เหมือนเดิมนะครับ ก็โทรสอบถาม 02 555 0555 ทุกวันทำการนะ ในเวลาทำการนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่ ธ.ก.ส. แต่ก็มีเบอร์สาขาก็โทรติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ